One two three four อ่ะ โอเคครับไปเบิ่งวิธีการเล่นแล้วนะครับผม อ่ะคีย์นี้นะครับเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ F minor นะครับ F minor เท่ากับ จากปกติคีย์ อ่า อ่าคีย์พิณกับสิคือคีย์ A minor นะครับเนาะเฮาให้เฮาปรับขึ้นครับ ปรับสายหนึ่งเคียงขึ้นนะครับผมเคียงขึ้นอีกหนึ่งตัวโน้ต เป็น F นะครับจากจากมี อ่าเคียงขึ้นไปอีกเป็น F นะครับอีกเสียงหนึ่ง จะเป็นเสียง F เสียงฟา เสียงฟาตัวนี้นะครับผมส่วนสายสองนะครับสายสองก็สิ อ่าเป็นเสียง อ่า C นะครับตัว C นะครับผม อ่าจะเป็นเสียงนี้ อ่า สายสองเสียงอ่าสายหนึ่งเสียง F หรือว่าเสียงฟาสายสองเสียง C ครับสายสามก็สิเป็นสายสามเป็นเสียง F คือกันกับสายหนึ่ง อ่าสิตั้งแบบ ตั้งแบบอ่า คล้ายๆแบบ ลายเชิงบั้งไฟนะครับผมคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าสิตั้งเป็นคีย์ F minor นะครับ อ่า ตั้งแบบนี้นะครับส่วนล่านะครับล่าสิอยู่สายอ่าโน้ตในที่นี้คือให้อ่านโน้ตแบบแบบโน้ตแบบของ อ่าคีย์ A minor นะครับผมแต่ว่าวิธีการเล่นที่ขยับจากอ่า สายสองขึ้นมาข้างบนนะครับที่เริ่มสายสามนี่สิเป็นสายสองนะครับ อ่าหมายถึงว่าถ้าเทียบกันกับกับคีย์ A minor นะครับผมอันนี้สิเป็นโดนะครับผมโดเพราะว่าตัวนี้สิเป็นสายล่า อ่าลามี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 สิอยู่สายสามกับสายสองแล้วก็สายหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้สิเป็นมีลามีลา อ่า มาที่นี่นะครับโดโดที่อยู่ตรงนี้นะครับโดเล่ อ่าซอนลานะครับโดเล่อ่าอาจจะเป็นโดสูงกับเล่สูงลงมาเสียงสูงนะครับผม อ่าส่วนสำหรับท่อนเกินนะครับท่อนเกินก็สิเป็นประมาณนี้ครับ อ่าเด่นตบสาย ไล่ลงมาเลยครับสามสาย มีลาโดเล มีซอนลาลาโดเล อ่า อ่า ที่แรกที่แรกสิไล่ลงมาก่อน ลาโดเล แล้วการเล่นอันนี้ โดลาซอนโดลาซอนโดลาซอนนะครับจากที่แรกตัวนี้สิเป็นซอนนะครับตัวนี้สิเป็นโดแทนนะครับเพราะว่าเขาตั้งสายแบบนี้ อ่าเขาก็เล่นไปเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม ครับ ง่ายๆครับอ่าเราก็เล่น อ่าตามที่ผมให้ลงโน้ตลงโน้ตให้ตามอ่าคลิปแรกนะครับตาม หน้าที่แรกโอเคครับถ้าบ่เข้าใจอะไรค่อยอ่าคอมเมนต์ถามผมอีกทีนึงนะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ